มาครับเพลงน้องแพนเค้ก General Election นะครับผม กำลังเขาดาวอยู่เพื่อนๆครั้งแรกครับ MV รอบนี้ผมขอไปกับ Official แบบ ไม่มีเบรกรอบแรกก่อนเลยนะครับ Colorcon Wink นะครับ Colorcon Wink จะเป็นอย่างไรเด้อเฮ้ย พร้อมแล้วตอนนี้กำลัง premiere เลยครับผม 8 7 6 5 4 3 2 ดูไปพร้อมกันครับ 4K ไป มีความเป็นญี่ปุ่นมากๆรถไฟ และบ้านเรือน เปิดมารู้เลยใครขาสวยเดินมาเนี่ยน้องแพน ตัวจริงน้องน่ารัก เพลงเขาปล่อยเมื่อคืนอะ รายการที่อยากทำ ผมปล่อยยาวนะครับขอ reaction กันก่อน ดอกไม้ซากุระป่ะเมื่อกี้ น้องคณิงมาหา
หาดทรายที่อาบแสง
7:30 โดยประมาณเมื่อกี้
แดดในไออุ่นนั้น ก้าวเดินของฉันไม่ใส่รองเท้ายังหนาวอยู่เลย แล้วตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนร่วมชั้นยังเคย
ฟิน บรรยากาศแบบนักเรียนญี่ปุ่นน่ะ
ส่งเสียงครื้นเครงกันจนวันสุดท้าย
มันเขาอากาศดีด้วยอ่ะ มันรู้สึกเหมือนแบบอิน
ในช่วงเวลาที่มีตอนนี้เอาไง
ทั้งแชมป์ปัปเปอร์
จะทำอย่างไรกันดีนะ
ขอพรขอพร
แค่ขออื่นวิ่งคือถึงเธอ ไม่ให้รู้ตัว ความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนภายใน เราแต่พูดว่าชอบเธอไม่ได้สักทีก็เลยต้องทำได้เพียงแค่กระพริบตาสื่อไปผ่านตาขวา I love you
มีเต้นปะทะกันด้วยนะครับ
แต่ส่วนเล็กของน้ำตาของฉันที่สีน้ำตาลเฮโซดา
<laughs> น่ารัก
มันคือตัวตนที่แท้จริงเลยเธอ ก็มันน่าอายที่มองผ่านเลนทุกทีก็มองผ่านคอนแทคเลนแล้วกันได้แต่แอบรักผ่านหา
น้องโย น่ารัก เขากระซิบอะไรกัน <laughs> เดี๋ยวจบแบบรวดเดียวเดี๋ยวผมจะไปแบบ รีแอค แบบ
เราเดินเล่นหยอกล้อ
วิเคราะห์
อยู่กันบนหาดทราย
ใส่เลยที่ตาครับ
ท่ามกลางฟ้าครามกับละอองน้ำกระเซ็นสาดมา
น้องแอลทัชหัวน้องโย ว้าว
เพื่อนเพื่อนทุกคน
กำลังแซ่บเลยอะกินอะไรกันหนอ
ถ้ามัวสนใจเขามากไป เรานั้นคงทำตัวไม่ถูกแน่แน่เลยแน่เล
อะไรหิวเลยอะ เราดูตอนบ่ายสองหิวเลยครับ
ก่อนที่นาฬิกาทรายจะไหล
ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็นไงผมอ่านไม่ออก
ไหลจะหม ด ก่อนที่เวลาจะหมดจากนี้
นี่เขาสวมบทบาทเป็นสาวนักเรียนญี่ปุ่นกันจริงๆเลยนะครับเนี่ย นี่ชุดเซม นึกถึงชุดที่น้องโมใส่เลยอ่ะ คล้ายๆกันเลยอ่ะ สวยเลยคันนี้
ความมั่นใจ
นี่
ในตัวของฉัน
เนี่ยคล้ายๆกันเลยเนาะ
ได้ความกล้าหาญแบบนี้ขึ้นมา
สวยเลยครับ
ดาวกับคนละคนเลยใช่ไหม
ว้า
ก็แปลกใจเซอร์ไพรส์เลยนะเธอ
วสะกดใจ น้องเหี่ยวน่ารักน้องแอลน่ารัก
รวดเร็วทันใจรีบเข้าไปหา เธอเห็นดวงตะวันกำลังจะลาลับไป
ผมสัมผัสได้ว่าที่เขาปล่อย premiere ตัวนี้เหมือนจะยังไม่ค่อยชัด
แล้วเธอจะมองมันเป็นเช่นไร
มันจะมีวุ้นๆ ฝุ่นๆ
ตั้งแต่วันนั้นที่
ต้องรอดูคลิปเต็มที่เขาแบบแยกต่างหากนะครับเพื่อน เหมือนจะไม่ใช่ 4K แท้เลยอะ
ขอร้องว่าได้โปรดรู้ตัวสักที
ไอตัวที่แบบ premiere อยู่นะตอนเนี้ย
ผ่านสายตา
เหมือนไม่ใช่ของแท้
ตาคู่นี้ที่ร้อนรุ่มไปด้วยไฟของหญิงสาว
เดี๋ยวต้องรอดูคลิปจริงๆแยกต่างหาก
ขอร้อง
เนี่ยมันมีคลื่นมันมีแบบ
ได้โปรดตอบรับฉันด้วยนะ
รอยเพียบเลยอะ
รักที่ชอบคอยดูนะ
เดี๋ยวรอดูอีกที
สีของนั้นไปก็จะเป็นไป
เหมือนทำเป็นสีฟิล์มเมื่อกี้ เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยอะโห เต้นแบบบัลเล่
ความรู้สึกพิเศษที่ซ่อนภายใน
โอ้โห
แววตาพูดว่าชอบเธอไม่ได้สักทีก็เลยต้องทำได้เพียงแค่กระพริบตาสื่อไป
เซอร์ไพรส์แฟน คลับ แฟนคลับเป็นเค้กต้องภูมิใจกับสิ่งนี้ครับ โอ้โห
ผ่านตาขวา
ไปซ้อมเต้นบัลเล่มาแล้วเนาะ
แต่ส่วนลึกของดวงตาของฉันที่
สุดยอด
สีน้ำตาลเฮโซนา มันคือตัวตนที่แท้จริงเลยเธอ ก็มันน่าอายที่มองผ่านเลนส์ทุกทีก็มองผ่านคอนแทคเลนส์แล้วกันได้แต่แอบรักผ่าน
Color Con เพื่อนๆมา ถือป้ายครับ ป้ายไฟป่ะ <laughs> สู้ๆจะเป็นกำลังใจให้เสมอ
วิ่งผ่านคอนแทค
อ๋อประมาณว่าเพื่อนๆต้องแยกกันเนี่ยเหรอแบบเดินทางไปอยู่ที่อื่นเนี่ยแพนเค้กอะ ร้องไห้แล้ว แพนเค้กต้องอยู่ที่อื่นจบไปแล้วครับ Colorcon Wink นะครับ ไปอยู่ไปกับแม่เดินทางไปต่อ เพื่อนๆก็มาส่งนะเมื่อกี้ นี่มีภาพแบบถ่ายมาด้วย ญี่ปุ่น ผมชอบมากเลยอะบรรยากาศแบบนี้ เหมือนแบบเขาเรียกว่าชานชนบทของญี่ปุ่นเงี้ยเห็นเขาเห็นแบบ ทุ่งนา ทุ่งหญ้า เขียวๆท้องฟ้ากว้างๆรถไฟฟ้าวิ่งผ่าน บ้านแบบคลาสสิกแบบญี่ปุ่นสมัยเก่าๆ มันดูมีอะไรครับผมตามนี้จบแล้วเพื่อนๆ โหปล่อยวันครบรอบ48ของเขา8ปีโอเคครับจบไปแล้วสำหรับ MV ตัวเต็มนะครับ Colorcon Wink BNK48 ซิงเกิลล่าสุดนะครับเลือกตั้งของน้องแพนเค้กที่เป็น เขาเรียกว่าได้ที่1นั่นเองนะครับผมประมาณนี้ชอบกันไหมอย่างไรก็ คอมเมนต์ใต้คลิปกันได้ผมเนี่ยชอบมากโดยเฉพาะแพนเค้กที่เต้นบัลเล่ช่วงโซโล่เมื่อกี้ดีงามมากนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวผมจะเปิดอีกทีหนึ่งในรูปแบบของโซโล่แล้วก็ดูวิเคราะห์ที่หนึ่งครับผม